สวัสดีครับ ลูกเพจและลูกค้าทุกท่านนะครับ อันนี้ก็วันนี้เราจะมาแก้ไขงานตัวนี้กัน ตัวนี้มาการเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้คือสภาพด้านใน ครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกัน วันนี้เปิดไม่ติดแล้วนะครับ แล้ว ดูสภาพก่อน ตอนนี้ก็ทำการ ปลุกชีพปูได้แล้วนะครับ ตัวนี้รุ่นโบราณมากนะครับ อันนี้ปลุกชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ทำการ แก้ไข ระบบไฟนะครับ แล้วก็ทุกอย่าง เพราะว่าไหม้มานะครับ พอร์ตไหม้มา พยายามปลุกชีพให้ก็เป็นที่สำเร็จนะครับ เดี๋ยว ลองประกอบอันนี้